เล่ายามดึกตอนอาถรรพ์พรานล่าเสือสมิง ในปลายรัชกาลที่ห้าเมื่อแผ่นดินยังเต็มไปด้วยป่าเขาและความเชื่อในวิญญาณ ณ หมู่บ้านชายขอบ บ้านห้วยผาก เกิดเหตุการณ์ประหลาด ชาวบ้านถูกฆ่าในเวลากลางคืนทีละคน ศพเหล่านั้นมีรอยกัดแหว่ง ร่างแหลกเละ แต่กลับไม่มีรอยลากเหมือนสัตว์จะเอาไปกิน ผู้เฒ่าในหมู่บ้านลงความเห็นว่าเสือสมิงกลับมาอีกครั้ง หลวงขุน นายอำเภอในพื้นที่ เรียกตัวพรานสิงห์ พรานมือฉมัง ผู้เคยฆ่าเสือโคร่งมานับไม่ถ้วน ให้มาช่วยกำจัดมันก่อนหมู่บ้านจะร้าง พรานสิงห์ผู้มีดวงตาเย็นชา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล เขาเคยแต่งงานเมื่อสิบปีก่อน แต่เมียหายไปในป่า ไม่มีใครรู้ชะตากรรม เขามีศิษย์หนุ่มชื่อทองใบ วัย ยี่สิบ ปี ซึ่งติดตามเขาเหมือนลูกชาย ก่อนออกเดินทาง มีหญิงแก่คนหนึ่ง ยื่นตะกรุดผ้ายันสีเลือดให้พรานสิงห์ และกล่าวเตือนเสียงแผ่วว่า ระวังอย่าให้ใจเจ้าเปื้อนเลือดอีก เสือที่เจ้าจะเจอไม่ใช่เสือ มันคือเงาของเจ้าเอง ทั้งสองออกเดินทางเข้าป่าลึก พวกเขาเดินผ่านดงงิ้วแดงที่คนในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้าไป เชื่อว่าเป็นแดนผี วิญญาณพรานตายโหงจะวนเวียนไม่ไปเกิด ในคืนนั้นใต้แสงจันทร์ พรานสิงห์ฝันว่าอยู่ในป่ามืด มีเสียงร้องไห้ของหญิงสาว ผิวซีด เปื้อนเลือดยืนใต้ต้นงิ้วสูง เธอชี้หน้าว่า เจ้าลืมข้าได้อย่างไร เจ้าเคยฆ่าเลือดเนื้อของข้า พรานสะดุ้งตื่น พบว่าทองใบหายไปเหลือเพียงรอยเท้าคนและเสือขนาดใหญ่พาเข้าไปในดงงิ้ว พรานสิงห์ตามรอยเข้าไปในป่าทึบ พืชพันธุ์รอบตัวเริ่มเปลี่ยนเป็นพิลึก ดงไม้สูงใหญ่เงียบผิดปกติ มีแต่เสียงนกฮูกและสายลม พุ่มไม้ดูเหมือนเคลื่อนไหวได้ เขาเดินเข้าไปจนพบหญิงสาวคนหนึ่ง ออนไทย หน้าตาเหมือนคนเคยเห็นกันมาก่อน เธอผิวซีดแต่ดวงตาคม เธอบอกว่าอาศัยอยู่กับพ่อที่เป็นพรานเก่าหลงป่ามาหลายสิบปี ออนไทยนำพรานสิงห์ไปพักในกระท่อมไม้ใกล้ถ้ำ เธอบอกว่าทองใบยังมีชีวิตอยู่ แต่โดนผีป่าจับไว้ ต้องทำพิธีปลดปล่อยก่อนวันพระ มิฉะนั้นจะกลายเป็นสมิงไปตลอด ในคืนนั้นพรานสิงห์เปิดกล่องไม้ในกระท่อมที่ออนไทยห้ามแตก เขาพบสร้อยลูกปัดลายหินโบราณ มันคือสร้อยของหมิงขวัญ เมียที่หายไปเมื่อสิบปีก่อน เขาทิ้งเธอในป่าเพราะหึงหวง โดยไม่เคยรู้ว่าเธอตามมาหาเขาด้วยรัก ความทรงจำไหลบ่า คืนวันนั้นหมิงขวัญตามเขามาในป่า บอกจะอยู่เคียงข้าง แต่พรานสิงห์เข้าใจผิด คิดว่าเธอแอบคบกับพรานอีกคน เขาโกรธจนคว้ามีดแทงเธอทิ้งไว้ใต้ต้นงิ้ว โดยไม่ฟังคำอธิบาย แล้วเดินจากไป พรานสิงห์หมดเรี่ยวแรง ทรุดลงหน้ากองไฟ ออนไทยเดินเข้ามากระซิบเบาๆ ข้าเฝ้ารอให้พ่อจำได้ ว่าครั้งหนึ่ง พ่อเคยฆ่าแม่ของข้าเพราะความระแวง พ่อคิดว่าเสือสมิงตัวนี้เป็นใคร ไฟในกระท่อมดับวูบ พรานสิงห์ได้ยินเสียงคำรามแว่วมา เสียงที่แฝงด้วยความเจ็บปวด เหมือนเสียงของมนุษย์ รุ่งสาง เขาตามออนไทยไปยังถ้ำหุบฝางิ้ว ถ้ำต้องห้ามของพรานรุ่นก่อน ข้างในเต็มไปด้วยซากกระดูกทั้งคนและสัตว์ เขาพบศพพรานคนหนึ่งถูกกินเหลือแต่กระดูก และข้างศพนั้น เขาเห็นทองใบในสภาพครึ่งคนครึ่งเสือ ดวงตาเปลี่ยนไป แววตาไม่ใช่คนเดิม ออนไทยยืนเงียบ แล้วเผยร่างจริง เธอไม่ใช่มนุษย์ เธอคือผีลูกสาวของเสือสมิง เกิดจากความรักต้องห้ามระหว่างหญิงสาวกับเสือป่าตัวหนึ่ง เสือที่ครั้งหนึ่งพรานสิงห์เคยฆ่าอย่างโหดร้าย เพราะหึงแม่ เขาฆ่าเสือที่หมิงขวัญเลี้ยงไว้ เหมือนเพื่อนแท้ของเธอในป่า และฆ่าหมิงขวัญด้วยมือของเขาเอง วิญญาณทั้งสองไม่ไปผุดไม่ไปเกิด กลายเป็นเสือสมิงที่หลอมรวมกัน รอการชดใช้ ทองใบกลายเป็นสมิงเพราะจิตใจอ่อนแอ ถูกอาฆาตผูกไว้ ออนไทยพยายามจะช่วยดึงวิญญาณเขาให้หลุดจากเงามาร แต่ต้องใช้เลือดของผู้ก่อกรรมเป็นเครื่องสังเวย พรานสิงห์ร้องไห้ ยอมรับผิด และเดินไปนั่งใต้ต้นงิ้วต้นเดิมในวันนั้น พร้อมกล่าวถ้อยคำสุดท้ายกับหมิงขวัญ ที่เขาเคยรัก หากความตายของข้าจะทำให้พวกเจ้าไปเกิดได้ ก็จงเอาเลือดของข้าไปเถิด เสียงปืนดังขึ้น ทองใบลืมตา ร่างกลับเป็นคน น้ำตาไหลพราก ออนไทยหายวับไปในสายลม รอยยิ้มสุดท้ายปรากฏบนใบหน้าที่จางหายของเธอ พญาเสือสมิงคำรามเงียบๆ แล้วเดินหายเข้าไปในป่า พร้อมเสียงลมที่เปลี่ยนทิศ